มีตัง มีตัง นี่แม่ให้อะไรนี่เร็ว มีตังเดินแฟชั่นให้พี่ๆเขาดูหน่อยลูก หนู มีตังคนสวย เดินแฟชั่นหน่อยค่ะ โอเค 3 4 1 2 3 1เอา1 2 3เอาได้ค่ะ1 2 3อ่ะยิ้มเลยค่ะ1 2 3โอเค action นิดนึง หยุด action นิดนึง โอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ สวยค่ะ อ้าว นางแบบล้มนะคะ ขว้างกระเป๋าทิ้งอีกนะคะ อ้าวนางแบบหันมาหาแม่หน่อย หันมาหาแม่หน่อยค่ะ มีตัง มีตังคนสวย มีตังคนสวย อ้าวหยิบกระเป๋าไปด้วย มีตังอ้าวไม่เอาแล้วนะคะ ไปแล้วนางแบบ ไปไหนล่ะลูก ไปไหน ทำอะไรคะวันนี้ คนสวยทำอะไรคะ ชุดแฟชั่นของน้องมีตังรองเท้า เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ทักเฟซแม่เลยนะคะ นันนี่สุวนันท์นะคะ น้องมีตังสวัสดีค่ะ ใครอยากได้ชุดสวย add เฟซแม่หนูมานะคะ นันนี่สุวนันท์นะคะ เฟซน้องมีตังก็น้องมีตังวีรตานะคะ ใช่ไหมคะ อ้าวแม่ค้า แม่ค้าโอ้โหสวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเรามาดูนะคะ เสื้อผ้ารองเท้า น้องมีตังนะคะ ร้านน้องมีตังเองนะคะ ทักเฟซมาเลยนะคะ นันนี่สุวนันท์นะคะ นี่ เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ รองเท้า กระเป๋าทั้งหมดนะคะ ทักน้องมีตังได้เลยนะคะ ทักแม่ก็ได้ เฟซน้องมีตังก็วีรตา อ้าวเอาออกทำไมล่ะลูก เอาออกทำไมคะ อ่ะเอาออกทำไม